สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซิโนฟาร์มเข้าไทยเพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนโดยฝ่ายการพาณิชย์สินค้าและไปรษณีย์ภัณฑ์ร่วมกับฝ่ายบริการคลังสินค้าและไปรษณีย์ภัณฑ์ได้รับความไว้วางใจจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้ปฏิบัติภารกิจขนส่งวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวนหนึ่งล้านโดสน้ำหนักรวม สามสิบสามจุดสามเก้า ตันจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมายังประเทศไทยจำนวนสองเที่ยวบินโดยมาถึงกรุงเทพที่อาคารขนถ่ายสินค้าการบินไทยเขตปลอดอากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้แก่เที่ยวบินพิเศษขนส่งวัคซีนเที่ยวบินที่ ที จี แปดหกหกเก้า เส้นทางปักกิ่งกรุงเทพทำการบินด้วยเครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ออกเดินทางจากสาธารณรัฐประชาชนจีนวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองห้าหกสี่ เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นถึงกรุงเทพเวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีเที่ยวบินขนส่งสินค้าคาร์โก้เที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดห้า เส้นทางปักกิ่งกรุงเทพทำการบินด้วยเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ออกเดินทางจากสาธารณรัฐประชาชนจีนวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองห้าหกสี่ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นถึงกรุงเทพเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีบริษัทให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศอย่างครบวงจรโดยได้จัดเตรียมเครื่องบินลำตัวกว้างสำหรับขนส่งวัคซีนป้องกันโควิดรวมถึงอุปกรณ์บริการภาคพื้นเพื่อสนับสนุนเที่ยวบินขนส่งวัคซีนและพื้นที่คลังสินค้าปรับอากาศขนาดใหญ่ที่มีความสะดวกในการส่งมอบวัคซีนโดยบุคลากรยังมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการขนส่งและดูแลผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสินค้าประเภทที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิและได้รับการรับรองมาตรฐาน จี ดี พี ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ